ส,สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น,อน,น <c oughs> ้องเบิร์ตสุขสุขกุนเนาะแต่ว่าทักทายสบายดียด <c oughs> คำชี้เพื่อนอ่านนำบออยากเขากองน้ำนาะพี่น้องแือว่าเมื่อนี้เขาวไว้กะได้มาบอกข่าวดีพี่น้องได้พี่น้องเลยข <c oughs> ่าวดีเลยสง่งภูเก็ตพาเลยนี่โอ้่านเลยพี่นอ้องตัวอ่าผู้ติดตามครบไม่ได้เขากองเพราพี่น้องสบายดีเลยได้ก <c oughs> ินแต่เสียงเขาเนาะหนึ่งพันนาตาเป็นชิลาหายเออหนึ่งพันอันเออหนึ่งพันขึ้นไปเนาะพี่น้องกะผู้ติดตำชีพันกลัวเลยเนาะ แต่ก็สมุงกับสี่พันสี่พันพุทธีสี่พันแล้วนะสมุงอ่ะสี่พันคนสี่พันคนเบิงเนาะพี่น้องเขพอดีผ่านเลยเนาะครับคนเบิงสี่พันคนยัง่นสี่พันสมุงสี่พันสมุงอะไรครบตามจำนวนของยูทูบนาะพี่น้องผ่านเกณฑ์นะครับมีแต่ถ่าแต่อนุมัติเนาะพี่น้องถ่าแต่ยูทูปอนุมัติเนาะยังอีกประมาณสองมื่นหรือสามหมื่นอะไรเนาะว่าสองเขามีปัญหาหรือว่าบุ๊มมีปัญหานะมันเกิดปวดสอบเบื้องก่อนนะพี่น้อง มีปัญหาเลยสบายดีพี่น้องต้อง沙龙อะมั้งสาวตัวหน่อยเดี๋ยว沙龙沙龙อยู่ลังบ้างสาวตัวหน่อยไอ้สาวาบตัตใหญ่เลยตัวเขาสาวเนสาวตัวหน่อยไอ้กามาขอบใจไอ้เดมุงแบกคนซุกเนาะพี่น้องเป็นได้ฝากเงินมาให้น้องปุ๊กกี้ให้น้องปุ๊กกี้เนาะพี่น้องเนาะมั้งหนึ่งลอยหนึ่งลอยนาะพี่น้องแล้วก็เป็นให้ล้านหนึ่งเออให้ป้ายมันเนาะ ปลายมันหายคำซีไปบ่ายมันเออปลายมันน่ะหายคำไว้โอหแล้วก็ปั้นคำซีนั่นเปหลักเออก็ปั้นกินเขากินหนามร่วมกันนี่แหละเหรอเนาะเออเขาก็เลิศไปเลยเออนี่แลกซื้อมากนี่ทุกคนซื้อเขามากเลยได้หนิเออซื้อปีงไก่ป่ะเนาะนี่ตั้มมังค์เทาเนาะปุกกี้ตั้มเองเสียไปไปเอาหนักมาเอเออไปเอาน้กสักน้องพี่น้องกับขอบมุกขอบใจเนาะให้ยปุกกี้ขอบมุกขอบใจอ่านนี่แหละเนาะถือว่าเพิ่นสนับสนุนนั่นน้องปุกกี้เนาะกับ ออ่าผมขบบจแเพราะว่ายังบนบทเสนออนุมัติเี่แล้วเลยว่าเอาลงสองอายก่อนเนาะถ้าไข่มันผ่านมันบทเสนอผ่านนี่ถ่ายไปมันกับบุ๋มีคมไม้เนาะเพราะว่ามันบทเสนออนุมัติเนาะพี่น้องมันกับลายชั่วโมงไปเนาะแล้วก็มันกับบทเสนอบอกยังไงมันบทเสนอเงื่นนะมันบทเนไลายไข่นะบอกยังไงก็เรื่องนั้น เอาเรื่องนั้นนั่นแหละนอนเ้าลงคลิปมลลงไปลาลาเฮาก็ไปลงเนาะพี่น้องเขาก็ลงไปว่าให้มันมีรายได้ซะเฮาจังลกเนาะอ้ภู้กียขอบใจอ้ไอ้ช่หมขอบใจเลยไอ้ไอ้เอ้ไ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 อ้อ้ไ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 ้อ้ไอ้ไอ้ไอ้งอ้ไอ้ไอ้ไอ้อ้้อ้แล้อออ้อ้้้อ้้ออ้อ้อ้้อ้้อ้อ้้อ้้เอ้อ้ ใจพี่คอยเขาใจพี่ไอ้ัพพอร์ตน้องมาตลอดเนาะสมมุติจำเร็จในหน้าที่การงานหายประสมมุติจำเร็จในหน้าที่การงานน้องู้กีกับอ่ามันเป็นเรนเนาะคือคือว่า <c oughs> นี่แหละน้อยเนาะกระซองวัชิทายซองผู้กี้แต่กระมันยังไงนนั้นเนาะพี่น้องมันยังกวดสอบนะแบบว่ามันบทท่านไหนห้ลงคลิปเขาลงก็ลงได้เนาะแต่ว่ามันกระมันจะไล่สมมุติต่อไปเนาะแต่จริงเขาก็บวิทยกลงเนาะเพราะว่ามันก็ลงลงไปกระ เอามาลงสองไอ้ดีกว่าเนาะเพราะว่าทายทายกับซ้ำทายน้ำกั้นแถนเนาะพี่น้องเนาะสองเนาะก็คือสองไอ้สองไอ้ก็คือสองหะเนาะโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่เงินหนึ่งล้านเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งล้านเกียรเนาะพี่น้องเงินที่หายไปถูกบาททุกสตางค์นี่เนาะสใช้เพิ่นนี่เก็บไว้เก็บไว้โฮมเนาะบ่แม่นเอาไปใส่จ่ายซื้อเครื่องซื้อของฟุ่มเฟือยพวได้เนาะพี่น้องต้องเก็บโฮม จตกใดโทรศัพท์น้อยไม่แน่นี่ก็โหมบเลยท่าได้แหละมีแต่สื่อกับสื่อเอา้าเก็บไว้ดีดีขอบใจอ้นี่เหมือนที่ขอบใจแบบนี้ขอบใจแบจบ,บทุกคนนะเน,นี่ยเนานะขอบใจเอฟซีนะที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็สำคัญก็เป็นไอ้ไ,ไอ้พ่นสุกอไอ้เนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะใายเพิ่นอยู่อันสหรัฐแหละที่พพอร์ตพอเฮานี่แหละเนาะพอได้พอได้มีเงินกินเขาคนแล้วพี่น้องเลย น้ำได้เหรอกพราะเรอมากินนาะทุกคมัอยู่มาอยู่มาอยู่ในเมืองมันก็ต่างอะ้รกบอยู่บ้านเฮาพี่น้องเลยปุกกี้มาอยู่นี่ก็คือเช่นแหละสภาพอยู่ในเมืองบู๊จักเออบอดี้คยมาอยู่ในเมืองได้ทุกคนปุ๊กกี้อยู่บ้านนอกบอดีเคยแบบว่ามาใส่ชีวิตแบบว่าครั่งแหลกนะเพิ่นมาใส่ชีวิตอยทีนี้มันก็คือเช่นอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็คือคำว่าก็บอกความจริงทุกอย่างอะไรเนาะพี่น้องบอด้ตัวบอดี้ยดอกเนาะอ่ะกินเขา พี่น้องมากินขาน้าวนมกันเด้ลยข,ขาย้าวกนยังแน่ยนี่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่ามาบอกข่าวดีพี่น้องเลยเนาะอะ่สองพุกี้ผ่านเนาะพี่น้องผ่าน<ว>ก<ช>คเกณฑ์พุกี้อันนั้นบาดมือเพื่อนอนุมัติแล้วซ่องมือเ่็นให้เพื่อนว่า่ายคลิปให้พี่น้องขอบใจที่ซับออดแหละใหก้กำลังใจแล้วก็กดติดตามให้น้องเนาะที่สองพันผ่านนะให้น้องพุกี้มาขอบใจเองอีกกระนึง ควมหมายของเหตุยูทูบให้มันผ่านเกณฑ์น,นะพี่น้อง4,000ชั่วโมงู่หนึ่งพันผู้ติดตามเป็นป้ายพี่น้องพี่น้องขั้นวัเสียลุงสองนอง้องมันก็ลไไุ่งรุ่งป้ายใหญ่แต่ว่าบม่มีความหมายนะพี่น้องลงลงซื้อก็จะว่ามาทายขอบใจสองคำไว้ยนะพี่น้องความหมาว่าประหยัดทายสองน้องด้พี่น้องคำไว้นี่เป็นคนโอ้ยเสียสละอยู่แล้วนะพี่น้องเลยขั้นประหยัดทายขั้นผ่าไปนะพี่น้องเนะาะขั้นสิบเอ๋อรนะบางทานสิบบอกข้าใจว่าประหยัดทายสองน้องโมแมนนะ่นตเลย องน้องก็คือสองอายเนาะแต่ว่าสองพันสมุนงพานยังแหละกัพินเนาะพี่น้องหรือว่าเรื่องพินเนาะสองพันยังพานแหลมมันโบแมนสิได้เงินเลยได้พี่น้องมันโบแมนสิว่าพานกดเกนของยูทูปหนึ่งพันสมุงแล้วอันนั้นแล้วได้เงินเลยโบแมนได้พี่น้องเลยมันต้องได้รอถาพินอีกเนาะสำหรับพินเนาะพี่น้องทำไวเห็นยูทูปมากนี่หาเดือนจังได้พินเนาะจังนาได้เสื่อมพินบ่ได้เด้อพี่น้องเสื่อมอันนั้นเอาไอ้เบาซุกเสื่อม กอกเอกสารเอาเนาะหาพินมันโดนโผดพี่น้องมันบดได้เนาะแล้วใช้พวกกี่ในเสื่อมน้ำไอ้าเนาะพี่น้องเสื่อมน้ำกั้นเนาะเป็นสามในสามสองนี่เป็นเป็นสองเดียวนะพี่น้องเป็นเออมาเสื่อมน้ำกั้นนะนะสมุติว่าสมุติว่าเนาะพี่น้องสมุติว่าเงินออกเงินยังอ่างมันกระเขาอยู่ในเอ็กเซนเนาะเขาเขาำไบแต่ว่าพวกกี้ก็เห็นจำนวนเงินของเพิ่นเนาะอยู่ในโทรศัพท์ของเพิ่อนเนาะสมมติว่าได้หาซิปเลียนเนาะหาซิปยูเอเอมันก็จะได้อยู่ มันกนหักภาษีอยู่อันเท่าไดแหละภาษีมันกหักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องของคำใบมันหักลายเนาะก็เพราะว่าเฮาส่งพินขอพินมาเล่าเนาะคือคือความเข้าใจของคำใบเองนี่ตามในเงินเราสุกเราสุกฟังเนะาะเฮาส่งพินมาเล่าเลยมันมันจะหักภาษีนั่นสามสิบเปอร์เซ็นต์ยังนี่แหละถ้าว่ามีพี่น้องหรือว่ามีคนหูจากอยู่ไทยหันคันบัญชีไทยนะั่น บมเป็นยังเนาะพี่น้องเพราะว่าคำใบเสื่อมบัญชีอยู่ลาวเนาะมันก็เลยหักแพงคันว่าหักหักเออคันว่าเสื่อมอยู่ไทยมันหักบ่วแหงเออมันหักบ่วแพงเนาะมันหักถ้าประเทศเนาะเพราะคำใบนะหักสามชิปเพราะว่าเสื่อมอยู่ล่าเด็กสมมติว่าซคนผลทีกันซ้ำชิปคือเก่าแต่คือเก่านั่นแหละมันก็อีกตามเนาะก็แล้วแต่เนาะมันเชลัยห้เนาะพี่น้องแต่ว่าผู้กี่นี่ยกำลังผ่านมืาอนี้เนาะสี่พันชั่วโมง สี 4, ่พันผู้ติดตามก็ถือว่าโอเคเนาะผ่านไว้ได้พี่น้องขอขอมอข้นใจพี่น้องที่คอยเบิง่งคอยส้มเพลินนั่นแหละเนาะมากินเขา่าพี่น้องว่าไรเลยนี่เราพี่น้องมากินเขา่าเข่าก็เต็มตัวถือว่าดีใจแล้วเนาะสองพานเลยถือว่าวันนี้ก็ยิ้มเ, <laughs> เปื่อยเปิ่อเกือบได้นอน, <laughs> ปนอไปทำไงเนาะพี่น้องมาอยู่น้ำสิเราตอนนั้น หาพวกเสียวคบสีเนี่แหละคำเพิงคำแซงสมุงผู้ดีมากอยู่ผู้ดีสองสามเมอ๋สมุงผ่านน้อพี่น้องโอ้ดีใจแหงเนาะ <c oughs> ผ่อนยังไงได้พี่น้องสมุงผ่านเด้ปลสิผ่านเห็ดโอ้เขามาเห็ดสามสี่เดือนเปิมาอยู่นะ้ออันนี้นาองเาเดียวผ่านก็ดีใจน้องพี่น้องเนาะคำซีสีเลยว่าคซีมาเลื่อกินเขา ว่าาเขามากินข <c oughs> ่าวเสียงดังบมแม่เด้พี่น้องเคยกินอย่างนี้สิคันมันบาดังมันบาแฉบเด้พี่น้องสองเช้าเนี่ยมับกินดังคือกันแต่ว่าอยู่ในกล่องกินเงียบๆบอกือกันแล้วเนาะคือกันแล้วพี่น้องคือเห็นใเนาะพี่น้องเนาะเบอร์ตัวบอร์เนี้งแบบกินเยอะกินเยอะคือเบาดังวิธีขึ้นแบบแล้วแบบว่า บางท่านงเอมเมนอะากินข่าวเสียงดังยังขนาดเปี่าแต่ว่าผมเขากินยังสีด้วยพี่หนังด้วยผิดพลาดก็ขอทษเน้องกินยังสี่อยู่แล้วติดตากปากเป็นมันต้นแหนมยังสูงไหมผมกี่ว่ายูน้ำไอ้ พอโทรน้ำเลือดได้เลยนโทรเห็นซื่อพอเป็นห่วงเน้แบบไปกินหอยพ่อกินหอยเยอะก็ว่าพ่อก็อยากให้เพื่อนมากาเงินอะรแบเราบอกวัเกียร์มากแก็เมื่อมาขึ้นนะมัยเจ้าไปจักิชายลอหรอแวก็กินหอดเน่แะไรแต่อะทเนอนาคตคุณเน่เนาะเมื่อเทีแต่เคยนัะงรถนะ้ายค้ายเครื่องแต่ ใช้แหละจ้ะไม่มีคนมาน้าอยู่เลยออกกายหืมให้เพื่นต่างใจทายคลิปพี่น้องเบิ่งลงเรื่อยๆได้ประนี่พี่น้องสองกระพานเลยนี่พี่น้อง FC ผลนมักเบิ่งเท่าแหละระเห็นให้เพื่นเบิ่งเรื่อยๆก่อน คือว่าคนหนึนน่งครัเป็นยังคือปลอดไทยชองนอ,งอกที่บอกอีเด้อพี่น้องช่องน้องอันถามันอนุมัติเด้อพี่น้องจังหวัดบริไท,ทายกับมุกมิโกไม้นะพี่น้องอีกสามวันนองวันอีกชองวันกว่าอนุมานมันกวดสอบอะไรเนาะพี่น้องแบบว่ายานแบบว่ามีมีเพลงเขาไปมีเพลงมีลิกาชิดยัยงบอร์หันนะมันแบกวดสอบเบิง้งว่ามันมีผิดกฏยังบอมันมีกฎของมันหลายอย่างเลยพี่น้อง รักการเห็นยูทูปบุ๊มบานสิดทายคลิปสิมาบอกน้องสาวเลยเนาะท้ายคลิปบุ๊มบนเห็นเสียงเพลงเสียงยังก็ชิปะทายเอาเขาบุ๊มบนนะนอนเพลงมันมีลิขสิทธิ์ยังนะมันยูทูปมันกดสอบเห็นเลยมันบุ๊มบานของเขาอ่ะนะบอกง่ายๆครับของเขานอนอกจากที่ว่าเพลงมัมีลิขสิทธิ์นะพี่น้องข้าเพลงมีลิขสิทธิ์บมได้ เากระดบางเพคคือกันบางเพก็พ<า>มีลิขสิทธิ์ปฏิบั <ขอ S 2> ติเ<ม>งปฏิบัติยังม,ได,ม,มได้มีบคซีิมารมณ์ุาบาเซยังมีโอเคไอ้แก็บเครือเวลสักเครือใเนี่ยัวสิมันจะิว่าฮันตนเดียวันยังอีกก็ก็ฮันตนเดียฮัป้นจะเลือกันแหละมาเลยไหมนั่งเลยไหม มีคนแล้นะคะมีคนแฟนหาเลยวะทำชีอกหางไหมทำไหวทำมคทำล้วไหมทำแล้วกินได้ไหมกินไหมทำไหมก็สกุบก้าวขึ้นเลยทำชีเล่กับแฟนเด้พี่น้องเลยเลื่อแล้วเรือยเรืยเรือยเรและยังเฉียดคิดบอกเอฟซียุ่งเอแปดกัได้วัสดีพี่น้องไปได้ไหมสวัสดีครับ โอฮักบอกจะได้เนี่ยโอฮัก่อมาโอฮัเป็นยังไงล่ะเรื่องมันยาวไ่ได้จะชเราช่วยชีฟฟ์ชิฟฟ่อฮักัพี่น้องเอ้ิได้จมือเรเนาะอันตัวเขาได้แล้วพ่เลือะวตอไหนก็เลอะอเ่านัคอยกีบน่กลรับไปก sai với ý nó khỏi đâu. phải không? Không phải rồi <laughs> em cái si đường đếp, đồng mơ sau. Mơ học bay à nào, hai cái tỏ cho rồi hoạt oh. cũng được tô ngày sao cái này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เกี๊ยวเส้นครัก็เส้นนั่นมาแล้วกินเหล่าเป็นมูก็ได้จี๊ดอกหาลายอยากให้ยายช่้ยดให้อ้าวกินเหล่าเป็นมูกันเจ้า,า,า,ากระบบเบื้องเรียกเอาไอชี้เลยบ้านไกล้ตุ๊กนานาแดงเกี่ยวเนี้กระเอาสีผุดไปกูว่าแล้วขัไม่รู้มีเมียแล้วขันสีขียกันผู้เบาทใหญ่พ่นนี่แหละนะฝีหนังเนาะข้าบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นกับไฟเล่งพอดูนะเว้ยข้าจะไม่ยุ่งกับเขาอีกฟานเขาอ่ะ ถ้าคุจะไม่เยียบสาธุง้อเลยยังมาบ้านแต่วันเลยนะลูกบีไปเลยนะอันก็ได้จะนัง่งก็ถ่ายังก็นั่งยังก็นั่งลงมานั่งลงมามาเอ้ายู่เขาเล่นสัตว์อยู่นะนองนนะผม ตัวนนี้พัมซีอยู่ในช่วงผักใจน้อพี่น้องขันไปลงคลิปกับไม่ต้องแลปลกใจพี่น้องว่ามันพึ่งกระเจีะยบใจถ่ายคลิปมาตอนเขาใจอยู่น้องพี่น้องเนาะอกหัพอกฮัพอะไรเนาะเขาบอกคุ้มจริงนะแม่นบ่เลยแต่ผมเคยผ่านประสบกก้านกรผ่านเบิดแหน่แต่หน่อยจะใหญ่ใช่กรผ่านเบิด์แหน่นอกหัก

ซีร่าไปด้วยหรือตอนนี้กูบอกน้่งกูกินโดอใจพี่บอแต่แนวไฮพิกันนะพี่น่องอ่ไรอ่ไรแบบทำซบานด้แต่เี่คนจริงจังับชีวิตพี่น่องมบาไน่อยนึงนึ้ๆด้อพี่น่องไยกดื่อแม่บคืออันนี้น้อพี่น่องไเชีวไปเียวครับทมอ ขาเขายอกกั้นยอกแห้งนี่บางคนก็บอกเข้าใจแล้วบางบางขาเนาะขาเกืก็ว่ายอกแห้งโคตรตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วพี่เราเครียดแท้แล้วพี่เราเครียดแท้ปิดกล่องนี่ถึงตีนเข้าไปเบอร์นาเออเบอร์นาห์เบอร์่อยยิมเยเชลีพี่น้องยกเท้าแมนนี่ไปเลยใครกูเป็โทนะสมมติว่านะบอกเป็นโทหรือกบารีมหรเป็นบ้าที่ส้ย เขากับปู่มาพาง่ายเป็นอันตีนะพี่น้องเนาะเบิกกับตู้ปุ่มมีอีสแปร์ิโต้ทางไลยบนโต๊ทางไลยโดนแอบบอกกับพวกซีวิ่งบนถิ่มแล้วนะพี่น้องบอกแล้วคงยอมคำลับไปกับกูกินมเลพี่น้องเขาไม่เกิดเสียงรำไรพ่อจ่าพี่น้องกันไปเพียงสามีด้วยพี่น้องกินเข่าอิ่มแล้วกัน พี่ผ้าน้องเช้า <Bye. S 1> บ้านหมดแล้วชิมงานเนี่ยไปเหล,ล่าเถ่ายคลิปอยู่ทางเนาะน้อ,องปลาพอถ่ายคลิปมันพี่น้องเบิ่งมังนม้วนแะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากคนแรกก็แชร์กดติดตามสองบาร์คอมาบในเด้อ oh. พี่น้องบอันทีมงานในอะไรเนาะพอกันคลิปหนาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไม่บายเด้อพี่น้องพอกันอีนพี่หนาเด้อบ๊ายบาย